Merry Christmas ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่บริเวณหาดสำเร็จนะคะ หลังจากที่พายุเนี่ยพัดผ่านจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปนะคะทะเลนะคะก็ได้คืนนะคะ สิ่งที่มีค่าให้กับเรานะคะ นั่นก็คือสาหร่ายทะเลนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะปาล์มนะคะกับผักกาดนะคะตื่นเช้านะคะ มาเดินตามชายหาดนะคะ มาเก็บสาหร่ายทะเลนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเมนูนะคะ ก็สามารถเอาไปทำเป็นยำสาหร่ายนะคะ หรือว่าทำเป็นน้ำพริกนะคะ หรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับสาหร่ายทะเลได้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของสาหร่ายซึ่งวันนี้เนี่ยค่ะตื่นเช้ามาคุ้มเลยนะคะ อันนี้กินไปอีกหลายมื้อค่ะสำหรับเราสองคนนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็บางส่วนนะคะที่เก็บไว้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเมนูอะไรนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มาคอยติดตามชมพวกเราสองคนกันค่ะ คนตอนนี้นะคะเราก็จะเราทำการยำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ค่ะ เราก็จะมาทำการลองชิมกันนะคะ โอเคค่ะ เปรี้ยวแซ่บ อร่อยค่ะ แล้วก็ ตัวสาหร่ายนะคะ มันจะมีความ เขาเรียกอะไรกรุบๆนะคะ แบบว่ากรอบๆ crunchy crunchy อร่อยค่ะ แนะนำให้ทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่นี่ลองมาเก็บแล้วก็ลองไปทำตามกันได้ค่ะ
สนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยร้อยเกาะแอดเวนเจอร์ เรือนำเที่ยวหมู่เกาะอ่างทอง วันเดียวเที่ยวได้ สนุกสะดวกง่ายเร็วประหยัดจองเลย ราคาพิเศษ 089 025 9929